ครับ
ลองหนึ่ง
วันนี้เรามาหลอนฉลองนะครับ ฉลองครบรอบอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ก่อนอัดหน้ามันโผล่มาให้ผมเห็นนะครับ
วันเกิดต้นไม้ฮะวันนี้วันเกิดต้นไม้ต้นนี้ฮะ
ครับ เรามาเดิน
Happy birthday to you
แล้วเรามีภารกิจก็คืออะไรครับ
เก็บอะไรวะ
หาเค้กครบ10 อันครับหาเค้กครบ10 อันโอ้ท่านเหยียบผมทำไมอะท่านถือดุ้นด้วยอะท่านถือดุ้นศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังเหยียบผมอยู่ เฮ้ยใครวะเฮ้ย3
อ่ะเหรอ
คน เฮ้ยใครคนหนึ่งอะท่าน
ท่านบักแล้วท่านท่านบักแล้วท่าน
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอเคโอเคท่านเดินนำหน้าเลยผมเดินตาม
แล้วใครลอยฟ้าอยู่ในท่าน
ท่านแหลกแล้วท่านแหลกแล้วท่าน
โอเคมา ไปกันเลย
เห็นคนเดียวยัง
อีกแล้วท่านผมหลุดอีกแล้ว
ฮะ
ผมเห็นใครไม่รู้
โอเคไปกัน
ผมเห็นใครบั๊กอยู่อะท่าน ไปท่านนำหน้า
ผมยิงอยู่ข้างท่านโอเค
ท่านเดินถอยหลังทำไมท่าน
เฮ้ยต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม
รอผมด้วยแมปไม่โหลดอะ ท่านอยู่ไหนอะท่าน
อีกครับ หลังอยู่หลังท่านอ่ะ
เอ้ยใครวะเฮ้ยใครม่วงๆ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว มันมา มันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
คนละทิศคนละทางแล้วท่าน ลาก่อนท่านผมถือว่าท่านโชคดี อีกรรม
กดชิปวิ่ง
โชคดีแล้วท่านขอให้หากันเจอ ผมเจออันที่สองแล้ว
ท่านผม
มันมีอยู่สองตัวท่านวันเอาไว้สาววายอยู่ข้างหน้า
โอ้สาววาย อย่าไปจิ้น
ผมผลสาววายออกไปจิ้นกันเถอะ
กูไม่เคะกูไม่เคะกูไม่เคะ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยไม่มีเปิดแมปด้วยอีเวน
ท่านอยู่ไหนเนี่ยฮะ
ไม่รู้ ผมวิ่งเหนียวจากท่านมา
เฮ้ย
ตายหลงกันแล้วท่าน
หลงแล้ว
เอออีกำ เอ้ยผมเจอที่สามแล้ว ใช่
<laughs> เต็มหน้าเลยท่าน
เออ แล้วผมจะวิ่งวนทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเสียงเพลงมันดูตื่นเต้นขึ้นเหรอถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมหรือเปล่า
ผมไม่รู้อะ
ผมได้3 อันแล้ว
สามอันผมรู้ผมกำลังวิ่งอยู่อะ ขึ้นเขาไต่เขาไต่เขาผมไต่เขาอยู่
อาจจะ อาจจะไม่ คืออาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่าผมไม่ได้บอกเสียงเกมเอ้ยอาจไม่ได้ยินเสียงเกมสำหรับคำผมนะเฮ้ยต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มมือ
ผมนี่ปิดเสียงเกมเลยอะผมหลอนมากอะนะ
แหมแล้วท่านผู้ชมจะได้เอารถยังไงเหรอท่าน
เก็บยังไงอะท่าน
ผมก็มุ่งหน้า เดินผ่าน อันที่สี่
Player Collect
อันที่สี่แล้วอันที่สี่แล้ว
ผมมีอยู่สองอันนะท่านผมมีอยู่สองอัน
ว้าเฮ้ยทำไมเปิดเสียงดังจังอ่ะ อันที่สี่แล้วอันที่สี่แล้ว
หลอนแล้วอะท่านผมหลอนอะ
ผมได้อันที่สี่แล้วไปแกไม่
ผมหลอนโคตรเลยนะเนี่ย
ได้เจอบ้านเทเลทับปี้แล้ว
ท่านหาผมท่านวิ่งลงทะเล
ผมได้ที่ห้าแล้ว
ท่านอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ผมอยู่บ้านเทเลทับปี้แล้วก็ออกมาแล้ว
ผมอยู่ที่ริม
ผมรู้สึก ยังทะเลใช่ไหมอยู่ผมตามไป
โอ๊ย ทำไมวิ่ง
มัน
อ๊ะ
เฮ้ย มันออกมาพร้อมกันใช่ไหมเนี่ย
กู
ท่านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เคกูไม่เคอ่ะ
ท่านโดนสาววายจับกินแน่
ท่าน ผมวิ่งไม่ได้อะติดบั๊กอะท่าน
บักอะไรอ่ะ
บั๊กชนกำแพงอะท่านชนกำแพงที่มองไม่เห็นอะ
วิ่งถอยหลังออกมาเร็วๆๆก่อนท่านจะโดนจับตุ๋ย
โอ้เสียวอ่ะ อ๊ะมันมาแล้ว
เฮ้ยผมเจอท่านแล้วผมเจอท่านแล้วผมเจอท่านแล้ว
เอาท่านเหรอ
ผมเจอท่านแล้ว
ท่านเหรอ ท่านเหรอตะกี้งงเลยบอกมันมาแล้ว
เออ
โอ้เนี่ยท่านผมไปตรงนี้ไม่ได้ท่านมันติดบั๊กอะท่าน
มา มันตอนมันติดบั๊กอยู่แล้วแหละมันเป็นแบบเรา เฮ้ยวิ่งไม่ได้ อ๋อโอเคหลุดละ วิ่งเลยท่านวิ่งเป็นนู่นครับ
ไอ้ยมันมาสามตัวมันมาสามตัว
นู่น
มันมาสามตัว
ตัวเดียว วิ่งสิท่าน
ท่านอยู่ไหน
ทะเลอยู่ไหนอะ
ฮะ
ทะเลอยู่ไหน
อยู่นี่ไง ตะกี้เห็นว่าสามตัวนะท่าน
ผมเห็นตัวเดียว
ผมเห็นสามอะ
เอ้ยเอาผมลงทะเลก่อนเนอะ
มันมากันเป็นกองเลยท่าน
กองลูกเสือชาวบ้านสินะ
นั่นน่ะสิ อ๊ะ
เฮ้ย ผมเจออันที่หกอันแล้วผมเจออีกอันแล้วอันที่หกแล้ว
อ้าติดบั๊ก
อุ้ยเลย กด M มี map ด้วยท่านมี
กูกินเลย
map ด้วยมี map ด้วย แต่ว่ามันไม่บอกว่าเราอยู่ไหน
นี่มันสิไฟฉายนี่หว่า
ท่านอยู่ไหนอ่ะมันเนี่ยอุ้ยทำไมหมอกลงหลังขึ้นเรื่อยๆวะ เดี๋ยวไปหาทางแล้วเดินตามทางท่าน เร็วๆ
โอ้ผมเสียวอ่ะ
ก็คือ ท่านตามผมมายังอ่ะโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนอ่ะ
go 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 เดทีฟรีน ไม่ใช่ เร็วสิท่านเปิดมายังวะ
โอ้ยร้อน
เฮ้ยท่านทิ้ง วิ่งเร็วนะทีเนี้ย ไป
ท่านตามผมมาเปล่า มันไม่ท่านหยุดก่อน หยุด
เต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยใครวะอ๋อบักเรามาจุดรวมพล
โอเคครับตรงนี้ตรงไปข้างหน้าครับท่าน ตรงไปข้างหน้าแถวนี้รู้สึกจะมีหนึ่งอัน
ตรงนี้ต้นไม้ล้ม
เก็บยัง
เฮ้ยเสียง
เอา
ไอ้ข้างหลัง
เอ้ย มันมาแล้ว เฮ้ยมันตามใครอยู่อะ
มันตามผมอะเอ้ยมันตามท่านอะ
ไอเวรเอ้ย
อาก
เฮ้ย
วิ่งก่อน
รอกูด้วย มึงรอกูด้วย
มันตามท่านอยู่เปล่า
มันจะตุ๋ยตูดกูแล้ว มันจะตุ๋ยตูดกูแล้ว
ผมหลอนแล้วอ่ะ
อย่านะเราเป็นพวกเด็กแล้วถ้าเราชอบตุ๋ยตูด
เอ้ยไม่
วิ่งวิ่ง มันหยุดตามยังมันเลิกตามยังมันเลิกตามยัง
มันเลิกตามท่านยัง ที่แน่มันเลิกตามผมแล้วอะ
มันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วอะ
มันตามคุณไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็หลงกันอีกครั้งนะ แล้วก็โอเคเอ้ยเบาๆเว้ย
ท่านถ้าโดนมันจับได้แล้วจะเป็นไงอะท่าน
ออกจากเกมฮะ มันไม่เห็นเลยอ่ะ คุณได้คุณพูดได้สองอันเองเหรอ เอากำ
ท่านมาตรงต้นไม้ล้มเอ้ยเจออีกอันหนึ่งแล้วครับ ผมมีอยู่3อันครับ
โอเคครับ
คุณกันครับ
อ่ะ
ผมหลอน
ผมวนกลับไปที่ทะเลอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเนี่ยมันสุดมาอยู่ตรงนี้ด้วย เอ้า เฮ้ยมาเตรียมอ๋อ
ท่านอยู่ไหนอะผมหลอนละ
สุดหน้าจอ
ท่านแล้วรู้ไหมว่าผมจะวิ่งไปที่สุดแมปอะ
อย่าไปสุดแมปเลยมันวิ่งหนีลำบาก
ผมอยากเจอท่านนะ
ผมไม่รู้ตรงไหนเนี่ย ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มองไม่เห็น ได้6 อันแล้วเอ้ยเจ็ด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 
มันมาแล้ว
7 อันแล้ว
มันมาแล้ว
7 อันแล้ว 7 อันแล้ว
มันมาแล้ว เอ้ยท่าน
ผมไม่เห็นมีสักตัว
ได้7 อันแล้วใช่ป่ะ ผมมีอยู่3อ่ะ
อ่า อย่าคิดว่าจะเอามารวมนะมันรวมไม่ได้
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
ผมวิ่งช้าลงอ่ะท่าน
ท่านมันรวมไม่ได้เหรอ
มันรวมไม่ได้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ขนลุกเลยกู อันที่8อยู่ไหน อันที่8อยู่ไหน
ท่านถ้าท่านได้ผมจะอัดผมไม่เอาเลยนะผมเสียวแล้วนะเนี่ย
อันที่8อยู่ไหน อันที่8
โอ้
paper ที่8อยู่ไหนไม่ใช่ เฮ้ยมันตามผมมาติดๆเลยท่าน
บอกไว้ถ้าคลิปนี้ไม่จบอาจไม่มี part ต่อนะแจ้นะ
<laughs> คงจะมีให้ท่านดูนะ เฮ้ยมันตามผมมาแล้ว
ผมวิ่งหนีก่อนแหละ
ที่8แล้วพันนี้ต้องให้เคลียร์เว้ย เกมนี้ไม่เคลียร์กูอยู่ไม่ได้
นะ
โอ้โหกระตุก
แต่ผมบายแล้วนะ โอเค
เอาไหมอ่ะ
ผมหลอนผมบอกตรงๆผมกลัวแล้ว
กูวิ่งไปสิครับท่านวิ่งไปมั่วๆเดี๋ยวก็เจอเองอะนะ
โอเคครับ
ไปตายเถอะ
See you again to next clip บ๊ายบายวู้ฮู้